สวัสดีค่ะ ดารา gossip มาแล้วค่ะ อิจฉาก๊อต จิรายุบุกเซอร์ไพรส์วันเกิดโบ ช็อตนี้ถึงกับตาลุกวาว ช็อตนี้สาวอิจฉาทั้งประเทศ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ทำให้ใครหลายๆคนต้องอิจฉาตาร้อนสำหรับหนุ่มก๊อต จิรายุ ตันตระกูล และสาวโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ ที่คบหากันมานานถึง แปด ปีฝ่าอาถรรพ์รักหวานออกสื่อได้ให้เห็นกันอยู่เป็นประจำค่ะและพรุ่งนี้ สอง ตุลาคม หกสี่ เริ่มต้นสู่วัย สามสิบสี่ ปีเต็มของสาวโบ ซึ่งงานนี้แฟนหนุ่มก๊อตก็ไม่พลาดหอบดอกไม้ช่อโตบุกไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวถึงห้อง แต่ที่พีคไปกว่านั้นเธอไม่ได้อยู่ในลุคที่พร้อมนอน พออาบน้ำแล้วโดยสาวโบเปิดเผยว่าไปให้สุดปีนี้คุณเขาทำสำเร็จ และกลุ่มปังๆทั้งนั้นแต่งอยู่รอบนี้คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จจ้าซึ่งวันเกิดปีนี้พาตัวเองมาเข้าคอร์สสติปัฏฐานสี่ ตั้งใจจะไปตั้งแต่ต้นปีแต่ถูกเลื่อนมาจนถึงในที่สุดได้ไปแล้ว ดีใจมากๆที่ได้มาช่วงนี้พอดีเลย อีก สิบ วันเจอกันนะคะ May you all be happy and peaceful see you ถ้าไม่ได้ตอบแชทใครช่วงนี้ไม่ต้องน้อยใจนะ ปิดมือถือถึง สิบ ตุลาคมครับผมขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารา gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ